สวัสดีครับ มื้อนี้มานา มาขุดดินฝังท่อครับมื้อนี้ บ่ได้เข้าบ้านเลยครับ หิวข้าวหลาย แต่ว่าในรถมีมาม่าอยู่ครับ เดี๋ยวสิต้มมาม่ากินครับ พอดีมีเตามาไว้อยู่นาพอดีครับ กับหม้อ หม้อโล ให้ต้มเอาแต่น้ำร้อนครับ อ๋อ มีมาม่าคัพอยู่ ติดรถไว้ โอ้ เตาแตก ไปหาฟืนนะครับเนาะ หาฟืนอยู่แถวนี้แหละครับ นี่ครับ เห็นฟืนแล้วครับ เสียบไปดังไฟ นี่ฟืนเก่าที่ดังไว้แล้ว เปียกตัวนี้ ใช้ได้ปะเนาะ อันนี้น่าสิได้นะ มันเปียกครับ ฝนตกเมื่อวานคืนครับ ได้ละ หิวข้าวครับ แต่ว่าบ่ได้เข้าบ้าน มีพอดีมีมาม่าอยู่ห่อหนึ่ง มาม่าคัพครับ ครับ เตรียมดังไฟ โอ้ ถ่านก็มี ถ่านก็มีครับ นี่ฮะ ก็เห็นอยู่ใต้เถียง นี่ครับ ของถ่านมีแต่มด เอาถ่านดีกว่าครับ เอาบ่หลายแล้ว ต้มนิดเดียว โอ้ บ่หลาย โอ้ เป็นฮังมดเลยครับ เอาใส่ในนี้ ในนี้ก็มีครับ มีแต่มดเอ้ย เก่า ครับ ไป นี่ครับ บรรยากาศทุ่งนา วันนี้บ่มีไฟแช็กครับวันนี้ อ๋อ เดี๋ยวสิจุดที่จุดบุหรี่ในรถก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ดีแล้วครับ นี่ครับ แดง แดงนะครับ ไป นี่ครับ ติดแล้วนี่ ใส่ใบตองครับ กำลังติดครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ไฟก็ลุกแล้วครับนี่ จุดไฟลุกแล้วครับ เติมฟืนเข้าไปครับ เติมฟืนเข้าไป พอดี อันนี้เตา ผูครับเลยบ่ได้ใส่ถ่านใส่ฟืนเอาครับ แล้วก็เติม ตั้งหม้อครับ ถ้าน้ำเดือดครับ เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยำๆครับ บ่แม่นมาม่าครับ นี่ครับ ถ้าน้ำเดือดก็สิเทน้ำลงนี่ก็ได้กินแล้วครับผม เฮ็ดแบบง่ายๆครับ บ่ต้องเฮ็ดยากนะครับ ถ้าน้ำเดือดครับผม นี่ครับ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับนี่ เดือดแล้วครับผม อีกจักหน่อยครับ เดือดแล้วครับผม มาม่า ยำๆ บ่แม่นมาม่า นี่ครับ ฝา นี่ครับผม ปรุงสำเร็จเลย ครับ ครับ เทน้ำลงไป โอ้โห พอดีแล้วครับ นี่ครับ พอดีเลย แล้วถ่าจักหน่อยก็จะได้กินแล้วครับ